สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนะคะทำง่ายมาก สูตรนี้น้ำกะทิบัวลอยอร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งก็นุ่ม เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำน้ำกะทิบัวลอย ให้เราตั้งหม้อยังไม่ต้องจุดไฟ ใส่หัวกะทิลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ใช้เป็นหัวกะทิกล่อง น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จุดไฟค่ะ ใช้ไฟกลาง คนให้น้ำตาลทรายละลายและรอให้กะทิเดือดตอนนี้กะทิเดือดขอบหม้อแล้วนะคะ ให้เราใส่มะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงไป หนึ่งร้อย กรัม คนต่อค่ะ คนช้าๆสักประมาณหนึ่งนาทีรอให้มะพร้าวสุก พอมะพร้าวสุกแล้วและกะทิเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ปิดแก๊สค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกะทิบัวลอย ให้เราไปทำในส่วนของแป้งบัวลอยต่อได้เลยค่ะ การทำบัวลอยเผือกนั้นนะคะ องค์ประกอบหลักก็จะคือเนื้อเผือกค่ะ อันนี้เป็นเผือกต้มสุกนะคะ วิเพิ่งต้มร้อนๆเลยค่ะเนี่ย ได้จากเนื้อเผือกดิบ เจ็ดสิบ กรัม ต้มให้สุกเละเลยนะคะใช้ส้อมบดค่ะ พอบดละเอียดดีแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวตามลงไป เก้าสิบ กรัม ต่อด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยปริมาณไม่แน่ชัดแล้วนะคะ เพราะว่าในเผือกนั้นนะก็มีน้ำอยู่ ส่วนจะมีมากเท่าไหร่เนี่ย แต่ละคนมีไม่เท่ากันอยู่แล้ว พอต้มมาใช่ไหมคะ ถ้าสะเด็ดน้ำนานน้ำมันก็ระเหยไป ถ้าต้มมาร้อนๆเลยน้ำในเผือกมันก็จะมีเยอะ เพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้ที่จะใส่ลงไปไม่ต้องจดจำปริมาณ เอาเพียงว่าใส่ลงไปทีละนิด แล้วนวดจนกว่าจะอยู่ในลักษณะที่ปั้นได้ นี่นะคะ ตอนนี้แป้งอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แล้ว วิหมดน้ำไปน้อยมากเลยนะ ใช้หมดไปไม่ถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ให้เน้นว่าทยอยทยอยใส่ละกัน อย่าพลั้งใส่เยอะ ใส่ทีละนิด หยิบปั้นได้เลยค่ะ ขนาดของเม็ดเนี่ย ก็นึกถึงเม็ดบัวลอยที่เราเห็นกันทั่วๆไปเลยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ปั้นวางใส่ถาดไว้ได้เลย สำหรับในถาดนี่วิก็โรยแป้งข้าวเหนียวนะคะ เป็นแป้งนวลโรยบางๆค่ะ เม็ดบัวลอยของเราจะได้ไม่ติดถาด ปั้นเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปต้ม ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปเยอะๆ พอน้ำเดือดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไปได้เลย ใส่ลงไปหมดแล้วคนสักทีหนึ่งค่ะ เพื่อให้ไม่ติดก้นหม้อ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวเม็ดไหนสุกเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมา นี่นะคะ เริ่มลอยแล้ว เดี๋ยวรอให้ลอยครบทุกเม็ด พอลอยครบทุกเม็ด เราก็ตักไปใส่น้ำกะทิที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ เขย่าเขย่านะคะ ให้สะเด็ดน้ำ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย คนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูค่ะ อือหือ อร่อยนุ่มมากค่ะ อืม น้ำกะทิก็หวานมันนะคะ แอบเค็มนิดๆ ลองไปทำกันดูเลยค่ะ วันนี้เวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ